สวัสดีค่ะ สองนาทีกับนุกวันนี้นะคะ นุกจะพาไปดูรถ Toyota Fortuner ค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำ Toyota Fortuner คันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่อง สามพัน นะคะ สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ สี่คูณสี่ นะคะ ปี สองพันสิบ ค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะ คันนี้นะคะไม่มีชนหนักไม่มีชนเบานะคะ มีเก็บสีนิดหน่อยนะคะ จากการใช้งานนะคะ รอยหินกระเทาะหรือรอยเฉียวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เจ้าของเดิมได้ทำการเก็บสีนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ อ่า ห้องเครื่องนะคะ นุกได้ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ต่อไปนะคะ พามาดูในส่วนของภายในค่ะ อ่า Toyota Fortuner นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี นะคะ ภายใน เบาะคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ เบาะคนนั่งด้านข้างนะคะ เป็นปรับมือนะคะ ระบบแมนนวลนะคะ ภายในสีครีมดูสะอาดตานะคะ ด้านข้างตรงกระจกสวิตช์นะคะ ควบคุมกระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็นลายไม้ค่ะ ดูหรูหรานะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ ปุ่มปรับเครื่องเสียงเปลี่ยนแล้วก็มีโหมดนะคะ มีระบบ Cruise Control นะคะ คือ คือระบบที่สามารถขับเคลื่อนโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ อ่า เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้งานไปที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ พร้อมเกียร์ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ คุณลูกค้า เครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเล่นแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ หลังนะคะ เอ่อ มีเบาะนะคะ สามารถปรับลงมานั่งได้อีกนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ มาถึงตอนที่สามเลยนะคะ เป็นแอร์หลังคานะคะ มีทั้งในส่วนตอนนั่งที่สอง แล้วก็ในส่วนตอนนั่งที่สามนะคะ เย็นทั่วถึงเลยทีเดียว Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เจ้าของคนเดียว มีเล่มพร้อมนะคะ ผู้ครอบครองลำดับที่สองนะคะ ราคานะคะ ห้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บวกลบนะคะ คุณลูกค้า ลูกค้าเครดิตดีมีเครดิต ออกรถศูนย์บาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ตามหา Fortuner คันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่เต็นท์แก้วยูสคาร์เพิ่งรับเข้ามานะคะ คันนี้ขอบอกว่ามีคนหาเยอะอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ